ก็สวัสดีครับ เราก็พบกันในสัปดาห์ที่ สิบสาม นะครับ ในรายวิชาดิจิตอลนะครับ นะครับ เราก็หลังจากเรารู้จักวงจรเอ่อ multiplex แล้วก็ demultiplex ไปแล้วนะครับ เนาะเราก็มาต่อในเรื่องของวงจร ฟลิปฟลอป นะครับ นะครับ <coughs> นะครับ วงจร ฟลิปฟลอป นะครับ ก็เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่ทำหน้าที่เนาะในลักษณะ bistable multi vibrator นะครับ ก็คือเป็นการให้ output เนาะสองสถานะนะครับ คือ Q กับ Q bar นะครับ ในลักษณะทาง logic ตรงข้ามกันนะครับ logic ตรงข้ามกันคืออะไร Q ก็เปรียบเสมือนที่เป็นหนึ่งนะครับ Q bar ก็เปรียบเสมือนที่เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ <coughs> ฟลิปฟลอป นะครับ เป็นหน่วยความจำที่มีขนาดนะครับ เล็กที่สุดเนาะ สามารถจดจำข้อมูลได้เพียงแค่หนึ่งบิตนั่นเองนะครับ มันจึงเป็นแค่หนึ่งกับศูนย์เพราะมันเป็นหนึ่งบิตเนาะนะครับ การจำแนกนะครับ ประเภทของ ฟลิปฟลอป เนี่ย สามารถจำแนกได้หลายชนิดนะครับ เช่น อาร์ เอส flip flop นะครับ เจ เค flip flop มี D flip flop แล้วก็ T flip flop เนาะ มีอยู่ประมาณกี่ประเภทเนี่ย หลายประเภทอยู่เนาะนะครับ สามารถใช้งานนะครับ ในวงจรนับได้นะครับ คือเอามาต่อรวมกันได้เนาะนะครับ เป็นวงจรหน่วยความจำ วงจรเลื่อน แล้วก็อะไร เป็นวงจรเลื่อนข้อมูลดิจิตอลเนาะ เป็นต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับของเอ่อเนื้อหาคร่าวๆของ ฟลิปฟลอป นะ ต่อมานะครับ เราก็จะแจกแจงใน ฟลิปฟลอป อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ฟลิปฟลอป ก็จะมีหลายชนิดเลยนะครับ อย่างชนิดแรกนะครับ ฟลิปฟลอป นะครับ เขาบอกว่าเป็นวงจร multi vibrator เนาะ แบบ bistable นะครับ มีสถานะอยู่สองสถานะถูกไหมครับ เป็นสถานะแบบหนึ่งบิตก็คือหนึ่งกับศูนย์นะครับ มีหลักการทำงานนะครับ คืออะไร คือถ้าได้รับอะไร input ที่เหมาะสมเนาะ จะทำให้เนี่ย output flip flop เนี่ยนะครับ อยู่ที่ระดับ logic นะครับ ค่าหนึ่งและจะคงสภาวะนั้นน่ะต่อไปเนาะนะครับ แต่เมื่อต้องการให้อะไร output นั้นน่ะเปลี่ยนเป็นสภาวะใหม่นะครับ จะต้องป้อนสัญญาณ input ที่เหมาะสมใหม่อีกครั้งนะครับ เพื่อเปลี่ยนมันนะครับ โดยการทำงานของ flip flop นะครับ หรือเปลี่ยนสภาวะนั้นน่ะจะทำได้สองแบบนะครับ คือแบบแรกนะครับ แบบที่ใช้พันกระตุ้นเนาะ คืออะไร ให้ output เนี่ยเปลี่ยนสภาวะโดยตรงนะครับ โดยเอาสัญญาณพันเนี่ยมากระตุ้นมานะครับ อีกแบบนึงก็คืออะไร เอ่อ แบบที่ใช้สัญญาณพันกระตุ้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นแบบที่การใช้ latch นะครับ เป็นวงจร latch เนาะ เดี๋ยวเราจะรู้จัก latch กันนะครับ ต่อมานะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบที่ใช้สัญญาณ logic นะครับ เป็น input แล้วใช้สัญญาณนาฬิกาเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้ flip flop ทำงานนะครับ จะมีสองแบบ แบบแรกคือเป็น logic อย่างเดียวนะครับ ก็คือสัญญาณพันวิ่งเข้ามาอย่างเดียวเลยนะครับ ต่อมาอีกอันนึงก็จะเป็นแบบที่ใช้สัญญาณนาฬิกาเนาะ หรือใช้เป็นสัญญาณพันที่มีความต่อเนื่องนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เรามารู้จัก อาร์ เอส latch ก่อนนะครับ latch นะครับ เป็น flip flop นะครับ ที่ใช้สัญญาณนะครับ logic กระตุ้นให้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะ output นะครับ ก็คือมี logic เข้าที่ขาแหละ ฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้เป็น input นะครับ R กับ S นะครับ ต่อมานะครับเอ่อไอ้ latch เนี่ยนะครับ จะมี สอง input เนาะคือสถานะแรกเขาเรียกว่า set นะครับ ตัวย่อจะใช้คำว่าตัว S เนี่ยนะครับ ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นอีกตัวหนึงก็คือคำว่า reset นะครับ reset ก็คือตัว R เนาะเป็นตัวย่อของมันนะครับ ส่วน output เนี่ยนะครับจะมี สอง ขานะครับ คือขา Q นะครับ output ที่ หนึ่ง กับอีกอันนึงก็เป็น output ที่ สอง คือ Q bar นะครับ ก็คือเป็น สถานะตรงข้ามเนาะ สมมุติ Q เป็น หนึ่ง Q เป็น หนึ่ง เนี่ยนะครับ Q bar ก็ต้องเป็น ศูนย์ นะครับ ก็คือสถานะ output เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน มันจะให้ output ที่มันตรงข้ามกันนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเอ่อ อาร์ เอส เนี่ยนะครับ จะสร้างได้จากอะไร จาก NOR gate แล้วก็ NAND gate เนาะนะครับ โดยตัวอย่างที่ยกมานะครับ จะเป็นแบบ NOR gate อย่างเดียวนะครับ NAND gate ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ แต่อันนี้เป็นแค่เอ่อเป็นตัวอย่างของ NOR gate เนาะนะครับ โดย NOR gate เนี่ยนะครับ จะมีสัญลักษณ์ภายในเป็นแบบนี้เนาะนะครับ การอ่า NOR gate เรามารู้จัก NOR gate ก่อน เราเรียนมาแล้วเนาะ อาจจะลืมนะครับ NOR gate นะครับ NOR gate NOR เอ่อ OR gate ใช่ไหม OR gate นะครับ OR gate จะมีหน้าตาแบบนี้เนาะนะครับ อ่าแบบนี้ยาวๆหน่อยนะครับ OR gate คือ input เข้ามาเป็น A เนาะนะครับ B output จะต้องออกไปเป็น A บวก B เนาะสำหรับ OR gate นะครับ แต่อ่า NOR gate ตัวเนี้ยนะครับ ก็คือ A บวก B นั่นแหละนะครับ แต่ติดบาร์เนาะ เพราะว่ามี NOT gate ผสมมาด้วยนั่นเองก็คือด้านจุดปลายตรงนี้นะครับ อ่า เรารู้จักแล้ว รู้จักมาแล้วเนาะนะครับ ทีนี้นะครับ การที่เป็น อาร์ เอส latch เนี่ยนะครับ ก็คือมี input ที่ถูกเรียกว่า reset กับ set เนาะนะครับ เลยเป็นตัวย่อของคำว่า อาร์ เอส นะครับ ต่อมานะครับ การต่อไขว้กันแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นไงทำให้ input หรือ output เนี่ยมันวนเวียนอยู่ภายในวงจรเอ่อวงจร logic gate นะครับ เขาจึงเรียกว่าไอ้ตัวนี้ว่าเป็น latch นะครับพอมันเป็น latch เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ logic เนี่ยที่มันออกมาเนาะนะครับ มีค่าอะไร สมมุติเราเดี๋ยวมาดูตารางความจริงดีกว่านะครับ ไม่ต้องสมมุติหรอกนะครับเนาะอ่าสำหรับของ อาร์ เอส latch นะครับนะครับ ต่อมานะครับ การทำงานของ อาร์ เอส latch นะครับ จะมี สี่ สภาวะเนาะ ดังตารางนะครับ โดยสภาวะแต่ละสภาวะเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีเอ่อ description หรือ comment เนี่ยบอกอยู่เนาะ ก็คือตารางด้านหลังนะครับ โดย สี่ สภาวะนะครับ จะถูกแบ่งเป็นสภาวะคงเดิมนะครับ แบบสภาวะ set reset นะครับ แล้วก็สภาวะที่ไม่ on นะครับ หรือมันไม่ให้ใช้งาน ก็คือไม่ให้ใช้งานนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูที่ input ก่อนนะครับ input เนาะ ฝั่งนี้เป็น input ก็คือขา R กับขา S นะครับ ก็คือ reset กับ set ต่อมานะครับ output ก็คือขา Q Q bar นะครับ อ่ะ มาดูทีละสถานะกัน สถานะแรกนะครับ เรียกว่าสถานะคงเดิมนะครับ สถานะคงเดิมก็คืออะไร เมื่ออะไรค่ะ R input เป็นศูนย์นะครับ S input เป็นศูนย์นะครับ มันก็จะให้ output เนี่ยนะครับที่เป็น คิว เอ็น หรือ คิว เอ็น bar นะครับ มันก็คือสถานะคงเดิมนะครับ ความหมายของคงเดิมคืออะไรนะครับ คืออิงสถานะล่าสุดที่มันเป็นอยู่นะครับ เช่นก่อนหน้านี้มันมีให้ output ที่ Q เป็นหนึ่ง Q bar เป็นศูนย์นะครับ แต่เมื่อมันกลับมาที่ R เป็นศูนย์ S เป็นศูนย์เนี่ยนะครับ สถานะก็จะค้างอยู่ที่หนึ่งกับศูนย์แบบนี้นะครับ คงเดิม ความหมายคงเดิมคือมันจะอิงสถานะล่าสุดที่มันเป็นอยู่นะครับ ก็คือสถานะตั้งต้นก่อนที่เราจะป้อน logic ศูนย์ระหว่าง R กับ S เนี่ยเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับเป็นสภาวะเซตนะครับ สภาวะเซตเนี่ยคืออะไรนะครับ สภาวะเซตคือขา S เนี่ยนะครับเกิดการ on ขึ้นมานะครับ คือมี logic ที่เป็นหนึ่งนะครับ แต่ R เนี่ยเป็นศูนย์อยู่นะนะครับทำให้ Q เนี่ยมี output ที่เป็นหนึ่งนั่นเองนะครับเขาจึงเรียกว่าสภาวะเนี่ยว่าสภาวะเซตนะครับ ต่อมานะครับเป็นสภาวะ reset นะครับ R เป็นหนึ่งเนาะ S เป็นศูนย์นะครับ มันจึงให้ output ที่ Q เป็นศูนย์นะครับ Q bar เป็นหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันจะตรงข้ามกับ Q เสมอนะครับ ก็คือเรียกว่าสภาวะ reset นะครับ ต่อมานะครับ input ที่เป็นหนึ่งกับหนึ่งเนาะนะครับ reset เป็นหนึ่งกับ set เป็นหนึ่งนะครับ คืออะไร คือมันไม่สามารถที่จะ เอ่อ อะไร มันไม่ ยังไง มาดูที่นี่ดีกว่านะครับ อ่ะ เขาให้เป็นหนึ่งเนาะหนึ่งกับหนึ่งนะครับกายใหญ่มากหนึ่งกับหนึ่งนะครับหนึ่งกับหนึ่งเนี่ยนะครับเนาะ ไอตัวเนี้ยเป็น A บวก B bar นะครับ อ่ะหนึ่งก็จะวิ่งมานี่ถูกไหมหนึ่งวิ่งมานี่ปุ๊บหนึ่งก็วิ่งมานี่นะครับ ต่อมานะครับหนึ่งวิ่งมานี่ตรงนี้ก็เป็นยังเป็นศูนย์อยู่เนาะ input แรกใช่ไหมศูนย์ศูนย์นะครับ มันก็วิ่งมาเนาะ เอ่อหนึ่งบวกศูนย์เป็นค่าตรงข้ามนะครับ ก็เป็นศูนย์ออกมานี่เนาะ อันนี้ก็เป็นศูนย์นะครับ ต่อมามันก็วิ่งย้อนกลับมาใช่ไหมนะครับ มันก็ย้อนกลับมาศูนย์ก็มารอนี่นะครับ มันก็จะเป็นศูนย์ถูกไหมครับ ต่อมานะครับ มันก็จะให้ output ที่เป็นศูนย์ทั้งคู่นั่นเองนะครับเนาะ ก็ตามวงจร logic gate ที่เขาออกแบบมาให้นะครับ ก็โดยที่มันไม่มี output อะหรือว่า output ที่มันเป็น active low ก็คือเป็นค่าเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ก็คือเราไม่ยอมให้อะไร หรือหรือเขาเรียกว่าสภาวะนี้ถูกเรียกว่าสภาวะไม่ให้ใช้งานนะครับ ต่อมานะครับเป็น flip flop แบบ อาร์ เอส นะครับ เรามาเข้าใจความหมาย flip flop ก่อนเนาะนะครับเขาบอกว่านะครับเนื่องจาก อาร์ เอส latch เนี่ยนะครับจะทำงานทันทีที่ได้รับสัญญาณ logic ทาง input นะครับ จึงไม่สามารถเนี่ยทำงานในวงจร logic เชิงลำดับได้เนาะคือมันมันไม่มีลำดับนะครับ มันแค่รอ R กับ S เนี่ยนะครับ มีแค่ logic วิ่งเข้ามานะครับ เพราะ เขาจึงไม่เรียกว่าลำดับเนาะนะครับเขาจึงอะไร มันจึงเอามันมาเนี่ยควบคุมนาฬิกาเนาะที่กำหนดไว้เนี่ยไม่ได้เนาะนะครับปุ๊บจึงพัฒนานะครับเป็น อาร์ เอส flip flop ขึ้นมานะครับเนาะใช้สัญญาณนาฬิกาเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้มันทำงานนะครับหรือให้มัน on นะครับใช้วงจร NAND gate สองตัวเนี่ยต่อร่วมกับวงจร อาร์ เอส latch นะครับเนาะมีสัญลักษณ์ภายในวงจรรูปนี้นะครับ NAND gate NAND gate คืออะไร A and B เนาะนะครับอันนี้เป็น A or B นะครับมี bar เนาะนะครับความหมายเป็นนี้นะครับ A and B คืออะไร มี logic เป็นหนึ่งเนาะ B เป็นหนึ่งก็คือ A and B ก็คือ A คูณ B นั่นแหละนะครับเวลาจำสั้นๆเนาะ A and B ก็คือ A คูณ B นะครับ ต่อมาเนาะนะครับ หน้าตาของเอ่อ อาร์ เอส flip flop เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้วงจรภายในเอ้ยหน้าตาของมันเนาะก็จะมีขาที่เป็นขา R ขา S แล้วก็ขาที่เป็นรับสัญญาณ clock ก็คือสัญญาณนาฬิกานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี output เนาะด้าน output ก็จะเป็น Q Q bar เหมือนกับวงจร latch เมื่อกี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ วงจรภายในของมันก็จะถูกสร้างเป็นแบบนี้เนาะ โดยการเอา O เอ้ยเอา NAND gate เนี่ยมาต่อเพิ่มกับ OR gate นะครับ มีปนกันอยู่อย่างละ สอง ตัวนะครับ แล้วก็มีสัญญาณ clock เนี่ยนะครับ มาอยู่ระหว่างที่เป็น AND gate นั่นเองนะครับ ก็คอยเป็น trigger นะครับทำให้มันเกิดการ on การ off นะครับ นั่นเองของวงจร logic ภายในนะครับอ่ะต่อมาเรามาดูกันนะครับ ตารางความจริงหรือ truth table เนาะนะครับอ่ะแล้วก็มาดูฝั่ง input นะครับ ฝั่ง input แยกเนาะ ฝั่ง output นะครับ มันก็จะมีสภาวะนะครับต่างๆเนาะนะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าเราไม่มีสัญญาณ clock เข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็คือความหมายก็คือวงจรตัวเนี้ยนะครับ หรือ อาร์ เอส latch เนี่ยนะครับไอ้ อาร์ เอส flip flop เนี่ยนะครับ มันไม่ไม่มีสัญญาณ clock เข้ามา คือมันก็จะไม่ on นะครับ ไม่ว่า อาร์ เอส เนี่ยจะมี input ที่เป็นอะไรนะครับ output ก็จะไม่เกิดขึ้นก็คือ Q กับ Q bar เนี่ยนะครับ มันก็จะคงเดิมเนาะนะครับ ก็คืออะไร มันก็ไม่ on นะครับ มันไม่ยอมให้ on นะครับ แต่เมื่อมีสัญญาณ clock เข้ามาเนี่ยนะครับ clock up ขึ้นมานะครับ ก็คือมี logic ที่เป็นหนึ่งเนาะ สัญญาณ clock การทดลองนะครับ คือการป้อน logic เข้าไปหนึ่งนะครับ แล้วพอเปลี่ยน input ที่ขา R หรือขา S เนี่ยนะครับ เราต้องรีสัญญาณ clock นะให้กลับเป็นศูนย์แล้วกดเป็นหนึ่งนะครับ มันจะจึงเรียกว่าสัญญาณ clock นะครับเนาะอ่ะนะครับ ก็มาดู Q N กับ Q bar ไอ Q N bar เนี่ยนะครับ มันก็จะมี logic คงเดิมคือสถานะล่าสุดนั่นเองนะครับ แต่เมื่อ S เนี่ยมี logic ที่เป็น หนึ่ง ขึ้นมานะครับ มันคือเกิดการละ set นะครับ เรียกว่าสภาวะ set นะครับ ก็จะทำให้มี output เนี่ยนะครับที่ Q เนี่ยเกิดการเป็นหนึ่งเนาะ ต่อมานะครับสัญญาณ clock ก็ยังคงอยู่เนาะเราก็ reclock ไปนะครับเราก็เซตขา R ให้เป็นหนึ่งนะครับก็คือขา reset เนาะทำให้ Q bar เนี่ยเป็นหนึ่งแต่ Q กลับเป็นศูนย์ นะครับเขาเรียกว่าสถานะการทำงานเนี่ยเรียกว่า reset นะครับ ต่อมานะครับอ่า R เป็นหนึ่ง S เป็นหนึ่งนะครับ clock ก็ยังเป็นหนึ่งอยู่เนาะนะครับทำให้ Q กับ Q bar เนี่ยเป็นศูนย์เนาะก็คือ มันไม่ใช้งานเนาะนะครับไม่ใช้งานนะครับก็คือการล็อกสถานะไว้นั่นเอง นะครับประมาณนี้นะครับอ่า ต่อมานะครับเป็นเรื่องของ D flip flop นะครับนะครับ D flip flop นะครับภาษาอังกฤษจะเรียกว่า data ข้อมูลนะครับก็คือ D flip flop เนี่ยนะครับเนาะเรียกว่า flip flop ข้อมูลเนาะนะครับในภาษาไทยนะครับเพราะว่า output ของ D flip flop นะครับ จะแปรตาม input ทันที นะครับก็คือมี input ตัวเดียวเนาะแล้วก็มีสัญญาณ clock ที่ให้จังหวะ on หรือ off นะครับ ก็คือมีสัญญาณนาฬิกาควบคุมนั่นเองครับมี D in เอ่อมี input D นะครับเพื่อรองรับข้อมูลและขา input clock นะครับรับสัญญาณนาฬิกาไปกระตุ้นให้ flip flop เนี่ยนะครับทำงาน เนาะและใช้ flip flop นะครับแบบ D ในการเก็บข้อมูลนะครับนี่ขออนุญาตแก้นะ เพื่อรอการส่งไปอีกวงจรหนึ่งนะครับมีสัญญามีสัญลักษณ์และการนะครับดัดแปลงเนี่ยจาก flip flop แบบ อาร์ เอส เนาะนะครับก็คือแปลงมาจาก อาร์ เอส นั่นเองหรือว่า D flip flop เนี่ยนะครับมันก็อาจจะมี flip flop เบอร์เฉพาะของมันอยู่นะครับกับ D flip flop เนี่ยถูกสร้างได้ด้วยการใช้ อาร์ เอส flip flop นั่นเองนะครับก็คือการใช้ทดแทนเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเออดูหน้าตาของวงจรว่ามันเป็นยังไงเนาะการที่ D หลักกับ อาร์ เอส มาแปลงเป็น D flip flop นะครับอ่ะด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น D flip flop ตั้งต้นเลยนะครับก็จะมีขา D เนาะกับขาสัญญาณที่เป็น clock คือสัญญาณนาฬิกานะครับมี output ที่เป็น Q กับ Q bar นะครับต่อมานะครับด้านขวาเราก็จะเห็นอยู่ ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงนะครับก็คือตัวทดแทนเนาะเราใช้ อาร์ เอส flip flop เนี่ยสามารถมาแทนเป็น D flip flop ได้นั่นเองนะครับ โดย อาร์ เอส flip flop นะครับ ในการมาทำเป็น D flip flop เนาะนะครับ อาร์ เอส flip flop เนี่ยนะครับ อ่าก็จะ มี input ที่เป็น เอ่อ input ที่เป็น R กับ S เนี่ยนะครับมันต่อถึงกันเนาะแต่โดยระหว่างที่ มัน input เข้ามานะครับจะมีขาหนึ่งนะครับก็คือขา R เนี่ยนะครับต่อกับ not gate อยู่ นะครับจึงทำให้เป็นค่าที่มันตรงข้ามกันนะครับ D flip flop เนาะ นะครับแล้วก็จะมีขาที่เป็นสัญญาณ clock นะครับการใช้จะต่อแบบนี้ นะครับต่อมานะครับในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ D flip flop นะครับ ที่นิยมใช้เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นเบอร์ เจ็ดสี่เจ็ดสี่ นะครับจะมีขา input เพิ่มขึ้นคือขา input ที่เรียกว่า พี อาร์ เนาะ พี อาร์ หรือชื่อเต็มว่า preset นะครับและ input ที่เป็นขา clear นะครับขา clear คือ clear clear ให้มันหายไปอะนะครับนะครับทั้งสอง input นะครับจะทำงานทันทีเนาะที่ป้อน logic ศูนย์เข้ามานะครับซึ่งการใช้งานเนี่ยนะครับจะไม่ให้ input ทั้งสองทำงานพร้อมกันนะครับมันจะต้องทำงานคนละอันนะ นะครับมีสัญลักษณ์ดังรูปนี้เนาะหน้าตาเป็นแบบนี้เอง พี อาร์ ด้านบนนะครับ clear ด้านล่าง นะครับ ต่อมาก็มี output เนาะที่เป็น Q Q bar นะครับ มี input ที่เป็น D แล้วก็มีสัญญาณ clock นะครับ อ่ะเราเริ่มดูตารางความจริง truth table เนาะนะครับ truth table นะครับเขาจะบอกว่ามีโหมดการทำงานอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โหมด หรือ ห้า สถานะนะครับ โหมดแรกนะครับ เรียกว่าโหมด asynchronous นะครับ set เนาะก็คือจะมีแยกฝั่งเนาะ input เป็นฝั่ง asynchronous ก็คือ preset กับ clear นะครับ synchronous ก็คือ clear กับ D นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น output เนาะ มี Q กับ Q bar นะครับ เรามาดูสถานะแรกคือ asynchronous set ก่อนนะครับ asynchronous set นะครับ ก็จะมี logic ที่ clear นะครับ สถานะแรกเลย clear นะเป็นหนึ่ง ซี แอล อาร์ เนี่ยเป็นหนึ่งนะครับ พี อาร์ เป็นศูนย์นะครับ clock หรือขา D เนี่ย input D เนี่ยนะครับ เป็นอะไรก็ได้ มันไม่แคร์เนาะ เป็น x นะครับ จะทำให้เกิด logic output เนี่ยนะครับที่ Q เป็นหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น asynchronous set นะครับ พี อาร์ เป็นหนึ่งนะครับ clear ต้องเป็นศูนย์นะนะครับ ส่วน ซี แอล เค clock เนี่ยหรือ D เนี่ยนะครับ เป็นอะไรก็ได้ มันจะให้ output ที่เป็น Q เป็นศูนย์นะครับ Q bar เป็นหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ เป็นสถานะที่ห้ามใช้งานนะครับ ก็คือมันตรงกันนะครับ ก็คือห้ามเป็นศูนย์ทั้งคู่นะครับ มันเป็นศูนย์ทั้งคู่เนี่ยนะครับ ใช้ไม่ได้เนาะ มันใช้ output ที่เป็นหนึ่งทั้งคู่นั่นเองนะครับ มันจะไม่สนใจไอ้ clock กับ D ทางนั้นเลยมัน don't care นะครับ เป็น x ต่อมานะครับ เป็นสถานะ set นะครับ เมื่อมันเราสามารถให้เป็นหนึ่งทั้งคู่ได้นะครับเนาะ อ่ะ ให้เป็นหนึ่งทั้งคู่นะครับ อ่า ทีนี้ clock มีสัญญาณวิ่งเข้ามานะครับหนึ่ง clock เนาะหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ก็มีสัญญาณ D input อ่า logic ที่เป็นหนึ่งนะครับ output ก็จะเกิดที่เป็น Q เนี่ยนะครับ เป็นหนึ่ง ส่วน Q bar เนี่ยเป็นศูนย์นะครับ ส่วนสถานะ reset นะครับ พี อาร์ กับ clear เนี่ยยังเป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะ อันนี้คือสถานะที่เราสามารถให้ logic D ได้นะครับ ต้องมี พี อาร์ กับ clear เนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งทั้งคู่นะ แล้วก็มีสัญญาณ clock ที่วิ่งเข้ามานะครับ ต่อมานะครับ เมื่อ D เป็นศูนย์นะครับ มันจะให้ output ที่เป็นศูนย์เนาะ แต่ output Q bar เนี่ยเป็นหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของ เจ เค flip flop นะครับ เจ เค flip flop เนี่ยนะครับ เป็น flip flop นะครับ ที่นิยมใช้งานเยอะที่สุดเลยนะครับ เพราะสามารถและดัดแปลงเป็น flip flop ชนิดอื่นๆได้นะครับ ก็คือ แปลงเป็นทั้ง สาม แบบที่พูดมาก่อนหน้านี้ได้หมดเลยนะครับ มี สาม input เนาะ คือ input เจ เค นะครับ ซี แอล K แล้วก็ J เอ้ย โดยที่ J เนี่ยนะครับทำหน้าที่เป็นขา set เนาะ แล้วก็ K ทำหน้าที่เป็นขา reset นะครับ ไอ ซี แบบไอไอ เจ เค flip flop เนี่ยนะครับ จะมี ไอ ซี เบอร์เฉพาะของมันก็คือเป็นชนิด ที ที แอล เนาะนะครับ เป็นเบอร์ เจ็ดสี่เจ็ดหก นะครับ มีลักษณะเนี่ยดังรูปด้านล่างเลยนะครับเนาะ ก็จะมีขา input นะครับที่เป็นขา J ขา K นะครับ สัญญาณ clock พี อาร์ เอ่อ clear เหมือนกันนะครับ มี output ที่เป็น Q กับ Q bar นะครับ ให้จำไว้ว่า J ก็มีเหมือนขา S นั่นเองนะครับ K ก็เหมือนขา reset นั่นเองเนาะ มันก็คล้ายๆกับไอตัวเมื่อกี้นั่นแหละ คล้ายๆกันเลยนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ อ่า โดยที่ อ่า เจ เค flip flop เนี่ยนะครับ มันก็จะมีโหมดการทำงานอยู่กี่โหมดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โหมดนะครับ จะมีอยู่ เจ็ด โหมดนั่นเองนะครับ โดยโหมดแรกนะครับ จะเรียกว่าโหมด asynchronous set นะครับ asynchronous set เนี่ยนะครับ ก็จะมีอะไร logic ที่ clear เนาะเป็นหนึ่งนะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ ไม่ว่า clock จะเข้า เจ เค จะเป็นหนึ่งจะ on จะศูนย์อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะให้ output ที่เป็นหนึ่ง ศูนย์เนาะ ไม่สนใจเลยนะครับ ถ้า clear เป็นหนึ่งแต่เมื่อ clear เนี่ยกลายเป็นศูนย์แล้วนะครับ พี อาร์ เป็นหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะให้สถานะที่ตรงข้ามกับ asynchronous set จึงเรียกว่า asynchronous reset นะครับ ต่อมานะครับ เป็นสถานะที่ห้ามใช้งานก็คือ พี อาร์ กับ ซี แอล อาร์ เนี่ยห้ามเป็น logic ศูนย์ทั้งคู่นะครับ เมื่อมันเป็นทั้งคู่แล้วเนี่ย output มันก็จะกลายเป็นหนึ่งทั้งคู่นั่นเองนะครับ ก็คือเขาไม่ใช้กันอะใน logic เนี่ยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นสถานะที่ พี อาร์ เป็นหนึ่งทั้งคู่เนาะ ก็คือเราสามารถปรับ logic เจ เค ได้แล้ว ป้อนเป็น เจ เค ได้แล้ว ใส่ clock ได้แล้วนะครับ แต่เพื่อ พี อาร์ เป็นหนึ่ง หนึ่งเนี่ยนะครับ เจ เค เป็นศูนย์ ศูนย์เนี่ย ก็คือมี logic ศูนย์ ศูนย์ วิ่งเข้ามาในวงจรเนาะ เจ เค เนี่ย ตรงนี้เป็นศูนย์ ศูนย์เนาะนะครับทำให้อะไร มี clock วิ่งเข้ามาก็จริงนะครับแต่สถานะจะคงเดิม คงสถานะก่อนหน้าไว้ ก็คือมันไม่เปลี่ยนแปลงอะ่ะ มันไม่มีเงื่อนไขหรือไม่มีสถานะที่เป็น ตรงนี้เขาจึงเรียกว่าสถานะคงเดิมนั่นเอง output ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นอะไรตอน เอ่อ ก่อนหน้านี้เป็นอะไรเมื่อเปลี่ยน logic เจ เค แล้วก็ใส่สัญญาณ clock ไปแล้วเนี่ย เป็นปัจจุบันเนี่ย มันก็จะเป็นอันเดิมอยู่นะครับ ไม่มาเป็นอันใหม่ เนาะ อ่ะ ต่อมานะครับ reset เนาะ reset เนี่ยนะครับ asynchronous เป็นหนึ่งเนาะนะครับ อ่า synchronous เป็นอะไร มี clock ที่เป็น logic วิ่งเข้ามานะครับ กับ K เป็นหนึ่งนะครับ แต่ J เป็นศูนย์นะครับ จะให้ output ที่เป็นศูนย์ หนึ่งนั่นเองนะครับ ถือเรียกว่าสถานะ reset นะครับ J เป็น set เนาะ K เป็น reset นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ J เป็นหนึ่งเนาะ เขาจึงเรียกว่าสถานะ set เนาะนะครับ ก็จะมี output Q เป็นหนึ่ง Q bar เป็นศูนย์นะครับ ต่อมานะครับ เป็นสถานะที่ถูกเรียกว่าตรงข้ามนะครับ ก็คือเป็นหนึ่งกับหนึ่งทั้งคู่เนาะ เจ เค นะครับ มันก็จะให้สถานะที่เป็นสภาวะตรงข้ามนะครับ โอเคไหมนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เราจบแล้วของ เจ เค flip flop นะครับ รู้จัก truth table รู้จักอะไรมันเรียบร้อยมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เป็นอันสุดอาจะสุดท้ายแล้วนะครับ จะถูกเรียกว่า T flip flop นะครับ T flip flop เนี่ยนะครับ จะมี input เพียง input เดียวนะครับ ก็คือ input T นะครับ คือ T flip flop เนี่ยนะครับ อ่า output เนี่ยจะเปลี่ยนสภาวะเป็นตรงข้ามกับ output เดิมเนาะทุกครั้งที่มีการกระตุ้นด้วยสัญญาณนาฬิกานะครับเนาะมีอะไรยิงเข้ามาเนี่ยนะครับ นาฬิกาตอนแรกก็เป็นหนึ่งเนาะมีวิ่งเอ่อนาฬิกามี clock เข้ามาปุ๊บนะครับ trigger เข้ามาเนี่ยนะครับทำให้ไอ้ตัวนี้ก็จะมี output จากหนึ่งกลายเป็นศูนย์สลับกันไปเรื่อยๆนะครับอ่า เนาะก็คือถ้าเกิดเราอยากได้ T flip flop มาใช้เนี่ยนะครับ T flip flop เขาก็จะบอกว่าในในทางปฏิบัตินะครับ จะต้องดัดแปลง D flip flop กับ เจ เค flip flop เนี่ยนะครับ ให้มาเป็น D flip flop นั่นไอ T flip flop นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ D flip flop นะ T flip flop นะครับเนาะอ่ะ ต่อเนาะ นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการทดลองเรื่อง flip flop นะครับ การทดลองเรื่อง flip flop นะครับ ก็จะเราก็ดูเนาะตามตารางพวกนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ค่า เราแค่ยกมาทดลองเฉยๆนะครับ อันนี้เป็นแค่ให้เรารู้จักการทำงาน ใช้การเซตสัญญาณนาฬิกาทำอะไรให้เป็น นะครับ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูนะ นะครับ โดยเอ่อเราก็ป้อน logic ที่เป็น logic state ไปที่ฝั่ง input เนาะนะครับ ส่วน output ก็จะต่อกับ แอล อี ดี ไว้นั่นเองนะครับ เราก็ไปดูเนาะ search เจ็ดสี่เจ็ดสี่ ใน Proteus นะครับ แล้วก็ simulation มาเติมค่าในตารางด้านหลังนี้ นะครับความหมายของ x ครูก็อธิบายไปแล้วเนาะ ความหมายของ เอ่อ ลูกศรขึ้นก็คือใส่ logic เข้าไปก็คือ logic หนึ่งนั่นแหละ ยกตัวอย่างการต่อนะครับ นะครับ ยกตัวอย่างการต่อนะครับ ซึ่งการต่อวงจรในโปรแกรม Proteus นะครับ เราก็ต่อให้มันหน้าตาแบบเนี้ย นะครับ นักเรียนก็ดูเนาะ ในจุดนี้เนาะ จุดเนี้ยนะครับ เป็น input นะครับ เราก็ใส่ค่า description มันให้เรียบร้อยเนาะ ใส่ output มันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ทำการ ซิมมันนะครับ แล้วก็เอาผลลัพธ์เนี่ย นะครับ มาเติมในตาราง นั่นเองนะครับ ให้เรียบร้อยเนาะนะครับ ส่วนโหมดการทำงานเนี่ย เราก็ไปดูเอาว่า ดูจากตาราง truth table เมื่อกี้ที่มันผ่านมาว่าไอที่เราซิมเนี่ยนะครับ มันคือ flip flop แบบใด ก็ไปดูโหมดการทำงานของเขามาแล้วก็มาเติมเนาะ นะครับ จะมี flip flop ให้เราทดลองอยู่ สอง วงจรนะครับ ก็คือเบอร์ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ มั้งใช่ไหมเจ็ดสี่เจ็ดสี่ กับ เจ็ดสี่เจ็ดหก นะครับ มี สอง อันเราไปดูว่ามันเป็น flip flop ชนิดใด นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเติม ให้เรียบร้อยเนาะทั้ง สอง ตาราง สุดท้ายก็เขียนสรุปผลการทดลอง นะครับ เดี๋ยวคลิปเฉลยครูจะมาเฉลย ให้เราภายในวัน จันทร์หน้านะครับ โอเค